สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ทำกับข้าวให้ลูกชายอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ป้าส้มมีสูตรเด็ดนะคะ เป็นอาหารบำรุงนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ป้าส้มป้าส้มจะทำ เอ็นตุ๋นนะคะ เอ็นตุ๋นเครื่องเทศนะคะ รสเด็ดๆ แต่ต้องใช้เวลานานนะคะเพื่อนๆน้ำซุปของเขานี่ถ้าถ้าคนแก่คนเฒ่านี่จะบำรุงดีมากนะสำหรับคนที่ทานเนื้อนะ แต่ถ้าคนไม่ทานเนื้อก็ ไม่เป็นไรค่ะป้าส้มเองก็ไม่ทานนะคะ แต่ชอบทำค่ะ ลูกชายชอบนะคะ คราวที่แล้วลูกลูกชายทำให้ลูกชายเป็นเนื้อซี่โครงนะคะ แต่วันนี้ป้าส้มจะทำเอ็นตุ๋นนะคะ เอ็นเนี่ยมันจะเป็นเป็นที่ราคาถูกแต่เวลาทำออกมาแล้วจะอร่อยกว่าทุกทุกที่ของเนื้อเลยนะคะ เพราะว่าป้าส้มเคยเป็นแม่ค้าเก่าเนาะ โอเคไม่ต้องพามยาวนะคะ เครื่องปรุงก็มีเอ็น สั่งเห็นไหมคะเนี่ยเป็นเอ็นนะคะ มันเป็นเนื้อตรงเอ็นเอ็นนะคะ เห็นไหมเนี่ย ของเนื้อนะคะ มันก็อาจจะมีเนื้อปนมาบ้าง แต่ส่วนมากก็จะเป็นเอ็นเอ็นนะเอ็นด้านข้างเนี่ยนะคะ สองโลค่ะ กิโลร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาถูกมาก แต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยกิโลสองร้อยห้าสิบนะคะ แต่อันนี้โลร้อยห้าสิบถูกกว่า ถูกลงมาเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าทำออกมารับรองอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ มันก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> พูดไม่ได้ไม่มีอะไรเยอะ ถ้าคนไม่รู้ก็ถือว่าเยอะ แต่ถ้าคนรู้คนเคยชินมันก็ไม่เยอะนะคะ มันอยู่ในครัวเราเองค่ะ มีกระวานแห้งนะคะ กระวานขาวนะคะ มีอบเชย สองก้านนะคะ สอง สอง สองแท่งนะคะ พริกไทย แห้งนะคะ แล้วก็ป่วยกักค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าดอกจันนี่ผสมเนื้อสองโลผสมก็จะใส่ขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ กันพลูค่ะ กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ข่าหนึ่งแง่งค่ะ ในตัวเครื่องปรุงก็จะมีซุปก้อนสักหนึ่งก้อนนะคะ ปรุงก่อนคร่าวๆตอนเราตุ๋นนะคะ ให้ให้ให้เนื้อของเราหรือว่าให้เอ็นของเรามีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เพราะเราจะตุ๋นไฟอ่อนๆเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วหวานดำนะคะ เพื่อจะให้สีสันสวยงามนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ป้าส้มชอบใส่เพราะว่าชอบสีของเขาสวยนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลปึกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
几康定个几得去树干个。
มันเย้าอันเดียวกัน
ป้าส้มจะจัดการคั่ว เครื่องเทศนะคะเพื่อนๆให้ไม่ให้ไม่กลิ่นหอมค่ะเหมือนเดิมค่ะ จะใส่ ปุ๋ยกั๊กกับ อบเชยลงไปคั่วให้ให้กลิ่นเครื่องเทศเขาออกนะคะ ยังไม่ร้อนรอให้ร้อนก่อนนะคะ คั่วพอ อบเชยกับปุ๋ยกั๊กเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็จะใส่เครื่องเทศพวกเล็กๆนี้ลงไปนะคะ มี กานพลูแล้วก็ กระวานแห้งแล้วก็พริกไทยนะคะเราจะคั่วคั่วแค่พอหอมค่ะเพื่อนๆคั่วให้กลิ่น น้ำมันหอมระเหยเขาออกนะคะ เราถึงจะเอาไปใส่ใน ซุปนะคะ มันจะได้ <coughs> มันจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ ขออภัยค่ะยึกยักยึกยักเนาะเดี๋ยวขอผสมคั่วก่อนนะคะตอนนี้เราจะตุ๋นไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆใช้ถ่านเดี๋ยวเอาเนื้อใส่ก่อนเลยป้า ป้าช่วยนะคะผสมถือกล้องค่ะ ตักเนื้อลงไปหมดเลยโอเคไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะเพราะว่าเราจะตุ๋นนะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ สูตรนี้เหมาะที่จะทำเป็นน้ำซุปให้คนแก่ทานนะคะเพราะว่ามันเป็น ยาบำรุงอ่ะเพราะว่าคนแก่เขาจะกินไม่ค่อยได้ใช่ไหมเราก็จะให้ไม่ต้องคนปะ ทีนี้ก็ใส่เครื่องเทศที่เราคั่วไว้นะคะลงไป อืม ใส่ลงไปอย่างนั้นเลยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวสิป้ายังไม่ได้แกะเลย โอเคเกลือลงค่ะ โอเค เอาข่าลงด้วยข่าเงี้ยงหนึ่งนะคะทุบใส่ ใส่น้ำตาล น้ำตาลปึกเราจะตุ๋นเราจะตุ๋นอือฮะทุกอย่างใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จเราก็ซีอิ๊วดำหวานเดี๋ยวตักน้ำล้างด้วยนะคะ เอาทัพพีตักออกก็ได้โอเค ใช่ค่ะเราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลย ทีนี้เราก็จะตุ๋นทิ้งไว้นะคะด้วยถ่านด้วยไฟถ่านของเราอีกตามเคยนะคะเพื่อนๆจะตุ๋นทิ้งไว้นานเลยจนกว่าเนื้อเขาไม่ใช่เนื้อเอ็นนะคะเขาเรียกว่าเอ็น อันนั้นใส่ทีหลังก็ได้ปิดฝาไว้เลยค่ะป้า ใส่ทีหลังก็ได้ยังไม่ได้แกะเลยจะโยนเลยเหรอป้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ็น เอ็นตุ๋นนะคะ เอ็นตุ๋น เป็นเอ็นอย่างเดียวนะคะ ไม่ไม่มีเนื้อเยอะ มีแต่เอ็นนะคะ เอ็นตุ๋น เอ็นแก้วค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งนะคะ ที่สำหรับคนเฒ่าคนแก่และคนเหนือเขาบอกว่าถ้าคน คนหลังหลังจากเจ็บป่วยอะค่ะ จะคนเฒ่าคนแก่ที่แบบไม่มีแรงเดินน่ะ เขาจะเอาเอ็น เอ็นเนื้อนี่แหละค่ะ เนื้อวัว เนื้อ เนื้ออะไรนี่แหละ แล้วเขาจะมาตุ๋นอย่างเงี้ยนะคะ ตุ๋นเปื่อยๆให้คนแก่กินเพื่อจะให้เขามีแรงนะคะ มันเป็นอีกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วแต่วัฒนธรรมเนาะ แต่ส่วนมากทางเหนือเนี่ย ถ้าคนป่วยเนี่ย ถ้าคนป่วยฟื้นจากป่วยใหม่ๆ เขาจะเอาเอ็นตุ๋นนะคะ มาให้ทานบำรุงนะคะ อันนี้ป้าส้มก็ทำให้ลูกชายค่ะ ความจริงเอ็นตุ๋นแบบนี้เนี่ย เราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเกาเหลาก็ได้ แต่นี่นี่เปื่อยยุ่ยมากเลย เพราะว่าป้าส้มตุ๋นหมด ไปครึ่งวันนะคะ เพื่อนๆทำตั้งแต่เช้านี่เพิ่งเสร็จเกือบจะสามโมงกว่าแล้วนะคะ เห็นแล้วก็หอมน่าทานนะ เสียดายป้าส้มไม่ได้ทานเนื้อนะคะ เปื่อยมากๆเลย กรุบกรับกรุบกรับเลย ป้าส้ม ป้าส้มลองเอา ส้อมเอาอะไรจิ้มดูแล้วรู้เลยว่าเปื่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ